ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมสำหรับกราฟราคาของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมได้วิเคราะห์ไว้ตรงนี้เนาะผมตีกรอบสามเหลี่ยมไว้นะครับ ถ้าเกิดกราฟราคาเขา breakout ไปทางไหนนะครับ ให้เรา follow ตามนะครับอ่าเขามีการเบรกขึ้นด้านบนก่อนนะครับหนึ่งรอบเนาะ อ่าแต่ว่าเป็นการ false break นะครับ เห็นไหมจะเห็นได้ว่า แท่งเบรกของเขานะครับจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม เบรกเป็นแท่งเล็กๆนะครับ แล้วก็มีแท่งเทียน bearish นะครับ ทุบลงมาต่อนะครับ เห็นไหม พอหลังจากแท่งเทียนเนี่ยทุบลงนะครับ กราฟราคาก็มีการปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับ ด้วยแท่งนี้เนาะเห็นไหมทุบลงมานะครับ เป็นแท่งเบรกนะครับ ตรงนี้เราจะมองได้ว่ากราฟราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงสูงมากนะครับ เพราะว่ามีแท่งเทียนขาลงเนี่ย มีแท่งยาวๆเลยนะครับ พอหลังจากลงมาแล้วนะครับเขาก็ได้มีการเบรกโซนรับโซนนี้หนึ่งโซนนะครับลงไป ตอนแรกเนี่ยมีการแทงไส้ขึ้นมานะครับ แล้วมีการทิ้งไส้นะครับ อ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านที่รอเทรดอยู่ จะเข้าใจได้ว่าอ่ากราฟราคานะมีโอกาสดีดขึ้นนะครับ แต่แล้วก็อ่าทะลุนะครับตรงนี้ มาแตะที่โซน สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ จริงๆผมก็ได้ออเดอร์ sell จาก ด้านบนแล้วนะครับ ตั้งแต่มีการเบรกแล้วนะ ผมได้ follow sell ลงมานะครับ เป้าหมายก็คือ สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ ก็เก็บปิดกำไรไปนะครับ แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ จะมี confirm พี เอ เหมือนกันนะครับ เห็นไหมมีการทิ้งไส้นะครับ เป็น hammer เนาะตรงนี้นะครับ หลังจากมีการสร้าง hammer เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีการเบรกโซนนี้ขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าอ่าเป็นการเบรกแล้วก็ ทุบลงต่อนะครับ เป็นการ false break อ่ากลับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งมาใช้โซน demand ตรงนี้นะครับ ราคาก็ปรับตัวลงมาที่ demand นะครับอ่าอยู่ตรงโซน สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ ถึง สองพัน เนาะอ่าผมตีโซนไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีโซนด้านล่างนะครับ เป็นโซน อ่า demand หลักเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากราฟราคาเนี่ยยังมาไม่ถึงเนาะ อ่ามาดีดตรงราคาแนวรับสำคัญที่ สองพัน ก่อนนะครับ อ่าดูลักษณะการดีดของเขานะครับ พอเขาลงมาที่โซนนะฮะเกิด พี เอ นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นการยก low ของ time frame เล็กนะครับ ผมก็ได้มีการเข้าเทรดไปนะครับ ตรงนี้เป้าหมายที่คาดหวังก็คือ สองศูนย์สองสี่ นะครับ แต่ว่ากราฟราคาเนี่ยมาสูงสุดได้อยู่ประมาณ สองศูนย์สองสอง นะครับ แล้วก็ปรับตัวลงนะครับ ตรงนี้ก็ชนหน้าทุนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์เนาะ volume ก็อาจจะน้อยนะครับ เปิดตลาดมานะครับ ก็เกิดแท่ง bullish นะครับที่ ตรงนี้ อ่าเกิดเป็นแท่งใหญ่ ๆ เลยที่โซน สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้ามีแรง buy เข้ามานะครับ แบบนี้ในวันที่เปิดตลาดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกราฟราคานะครับ มักจะมีแนวโน้มนะฮะสูงมากที่เขาจะปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้มีแนวโน้มเนาะอาจจะปรับตัวขึ้นไปสูง เป้าหมายก็เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็อยากให้เอาแบบ high เดิมก่อนนะครับ ประมาณนี้ high เดิมของ high ที่แล้วตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปต่อได้นะ ตรงเนี้ย หรือใครจะเข้าออเดอร์ buy จุดนี้แล้ว เอส แอล อ่ะใต้โซนแนวรับก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสี่ยงหน่อยเนาะเข้าแบบไม้เล็กๆไว้ อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนแบบมีทุนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าต้องมี stop loss นะครับ stop loss ก็คือใต้ใต้แนวรับตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ไว้ว่า กราฟราคาเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะไปต่อนะครับ ถ้ามีแท่ง bullish มาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นผมเองเนี่ย ผมก็จะเข้าเทรดแบบนี้เลยอ่าผมอาจจะเสี่ยงอยู่ที่ประมาณอ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ อันนี้ในกรณีผมเทรดนะ ก็จะยอมเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยทะลุโซนลงมานะครับ เราก็ต้องรอการฟอร์มตัวในโซนนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเทรดเนาะอ่าอย่าเพิ่งแบบเบรกสองศูนย์ศูนย์หก ลงมาแล้วจะ sell ตามลงมาได้ อันนี้อ่าอย่าเพิ่งเสี่ยงนะครับ ต้องรอฟอร์มตัวอีกครั้งหนึ่งรอมีการยก low หรือว่ามี pattern confirm ก่อนนะครับ ในโซนนี้นะฮะ เพราะว่าแนวรับ สองพัน เนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกสองพัน ลงมาได้นะครับ มองไปที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดฟอร์มตัวยก low ยก high นะครับ แบบตรงนี้เนาะอ่ามีการทิ้งไส้หรือว่ามีแท่ง bullish สวนขึ้นมาจังหวะที่กราฟราคาเนี่ยลงมาที่ สองพัน นะครับอ่ามีการเบรกขึ้นมาแล้วก็ buy ขึ้นมา ตามแรงนะครับของกราฟนะครับ ตามนี้เลย ตรงนี้นะครับถ้าฟอร์มตัวแล้วถ้ามีแท่ง bullish สูงขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็ follow buy ไปก่อนนะครับ แต่ต้องระวังการ sideway ด้วยนะครับ เพราะว่า volume อาจจะน้อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นอนนะครับ บางทีเดี๋ยววันจันทร์ก็กราฟเคลื่อนที่แรงก็มีนะครับแต่ยังไงก็ต้องติดตามดูกราฟไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ ไม่ได้หมายความว่าถ้าขีดไว้แบบนี้มันจะขึ้นนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์เฉยๆถ้าเกิดว่าจากจุดสังเกตนะครับ เวลามีแท่ง bullish เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ กราฟราคามันมักจะขึ้นนะครับ โดยประสบการณ์ที่เจอนะฮะ ตอนนี้อยู่เหนือแนวรับนะครับอ่าสองศูนย์ศูนย์หกเนี่ยเป็นแนวรับที่ผมหาไว้หลายวันแล้วนะครับ ยังอยู่เหนือเรายังสามารถมอง buy ได้อีกกราฟราคาพักตัวลงมาถ้ามีแท่ง bullish นะครับสวนขึ้น เรายังมอง buy ขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าทะลุลงนะครับ รอฟอร์มตัวในโซนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือโซน สองพัน ถึง สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ อันนี้ต้องรอฟอร์มตัวอ่าเพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นโซนที่มีโอกาสดีดขึ้นได้นะครับ หรือว่าถ้าทะลุก็ follow ไปที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะ ถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไลน์ สามารถกดเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เข้าร่วมฟรีเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ